สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จูลี่สิพาออกย่างมาเบิ่งอันเห็ดค่ะ พอดีมาพ้อเฟิร์น เอ้ย บ่แม่นเฟิร์น มอสอันนี้ขึ้นอยู่อันตอไม้นี่ เห็นมันงามดี จูลี่เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ช่วงระหว่างทางยืนเซาเมื่อย เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ไปค่ะ ย่างต่อค่ะพี่น้อง นี่ สิมาเบิ่งเห็ดหางนกยูงขอนนี่ที่มันเคยขึ้นค่ะ ปีกายนี่ขึ้นเต็มขอนอยู่ค่ะ ปีนี้บ่ขึ้นค่ะ ปีนี้บ่เห็นค่ะพี่น้อง หรือว่ามันบ่ทันได้ขึ้นหื้อใดนี่หึ จูลี่บ่แน่ใจ ปีที่แล้วขึ้นอยู่เต็มอยู่ค่ะขอนนั่น ปีนี้บ่มีซ้ำ บ่มีเลยค่ะพี่น้อง พู้น บ่มีจักดอกเลยค่ะ มันสิขึ้นเป็นระหว่างปีติหื้อพี่น้อง ลางปีก็ขึ้น ลางปีก็บ่ขึ้นติหื้อจั่งใด จูลี่พามาเบิ่งซื่อๆดอกเด้อค่ะพี่น้อง บ่คิดว่ามันสิมีหื้อสิพ้อดอกค่ะ ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนี่ พูดถึงก็แปลกอยู่ค่ะพี่น้อง นึกจูลี่คิดว่ามันสิขึ้น มันบ่ขึ้นแหม ปีที่แล้วนี่เต็มขอนอยู่เด้ค่ะ เห็ดอันหางไก่งวงนะคะ จูลี่พูดถึงเห็ดหางไก่งวง เพราะเห็ดหางไก่งวงนี่เป็นยาเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นเอาไปต้มเป็นชา ต้มดื่มชา แก้หลายโรคอยู่ค่ะ เท่าที่หาข้อมูล เท่าที่เบิ่งในอินเทอร์เน็ตเนาะพี่น้องเนาะ ฝนมาค่ะ จูลี่สิย่างวนลงบ้านดอกเด้อค่ะ พี่น้อง อันแล้วก็มีอัน FC น้องดูเคยเม้นเข้ามาเนาะพี่น้อง ถามบอกว่าพี่จูลี่เคยหลงป่าบ่ซั่น <laughs> ถ้าเป็นย่างอยู่บ้านนี่บ่หลงเด้อค่ะ บ่เคยค่ะ เพราะว่าย่างจนชินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พูดถึงก็ได้ ถ้าไปทางอื่นนี่ก็พระเอกลาวก็ไปเป็นหมู่ค่ะพี่น้อง ไปเป็นหมู่พอได้อัน บ่แม่นเป็นอัน บ่แม่นเป็นเข็ม บ่ได้ไปเป็นเข็มทิศเด้อค่ะพี่น้อง ไปเป็นหมู่พอได้ไปหลงเป็นหมู่กัน <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า อิหยังล่ะเนี่ย มันคือเห็ดอัน <laughs> มันคือเห็ดมันปูแท้บัดนี้พี่น้อง เอาแม่นอีหลีตัวเนี่ย เอา มันคือมาขึ้นจั่งใดอยู่ผู้เดียว ขอหล่อ สร้างเป็นนี่ มาสร้างเป็นแท้บัดนี้พี่น้อง มันหลงมาได้นี่ นี่ เอาใส่ตาซะนะ ค้อนตามานำคือเก่าล่ะค่ะ มีดกะติดมือมานำคือเก่าล่ะค่ะ <laughs> มีอีกอยู่บ่น้อบัดนี้ รอนี่มันเคยขึ้นอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เห็ดมันปูก็ได้ คือสร้างเป็นแท้บัดนี้ สิบ่ได้อันเข้าป่าหม่องนี้ ไปส่องเบิ่ง ไปเลาะเบิ่งซะหรือบัดนี้พี่น้อง นี่ นำหมู่นี่ จุลี่เคยเก็บไปแล้วเด้อค่ะเด้อ คันมันเห็นแบบนี้ คันมันมีหมู่แบบนี้ก็ลองเข้าไปเลาะจักหน่อยกันซะนะพี่น้องเนาะ ไหนๆก็มาแล้วล่ะค่ะ เอา เดี๋ยวจุลี่เลาะจักคราว เดี๋ยวสิพ้อบ่พ้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะ ป้าทิโท พ้อเห็ดนางรมพี่น้อง อันนี้เห็ดนางรมอยู่เด้อค่ะนี่ เบิ่งเดี๋ยว แกะเบิ่ง นี่เห็ดนางรม เห็ดนางรม พู้นน่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ใหญ่หลาย อันนี้เห็ดนางรมสี <laughs> เทา <laughs> สีเทาดิพี่น้อง หาเห็ดมันปู พ้อเห็ดนางรมค่ะ นี่ นั่นพี่น้อง เดี๋ยวรอหาเห็ดมันปูอีกหน่อยก่อนค่ะ ถ้าบ่ได้อีหลีสิมาเอาเห็ดนางรมกลุ่มนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็ใส่ตาไว้ก่อนค่ะ นี่ อันนั้นเขาเอิ้น Red Fall Oyster เด้อค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันอยากเก็บค่ะ ย้านหาเทื่อได้เห็ดมันปูเดา มันสิบ่มีแนวใส่ <laughs> พู้นเด้ <laughs> บ่เอาไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่เด้ แม่นหยังนี่พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งไกลๆคือเห็ดมันปูแท้ ดอกใหญ่เบ้อเร่อแท้ อ๋อ นี่ สงสัยสิเป็นแคนดี้แคปค่ะ เบิ่งดู เบิ่งแม่นบ่ คือบ่มีน้ำนมออกมาล่ะค่ะ นี่ ดอกใหญ่ๆเด้ค่ะ นี่ ถ้าเป็นเห็ดแคนดี้แคป ถ้าเป็นเห็ดตระกูลเห็ดน้ำนม คันเฮาอันนั้นแบบนี้ คือแม่นมันเฒ่าแล้วมันบ่มีน้ำนมออก หรือจั่งใด จุลีบ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ มันสิมีน้ำนมออกมาเด้อค่ะ เลยกันไปหั่นก็สิเป็น Grey Saddle ค่ะ อันนี้เขาเอิ้น Grey Saddle เด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่ชนิดนี้ ชนิดนี้ในหนังสือบอกไว้ กินได้อยู่ค่ะ แต่ว่าแห้ง คือบ่มีรสชาติดอกค่ะ คือจั่งเฮากินยางนี่ล่ะว่าซั่น คือเฮากินยางนี่พี่น้อง นี่เห็ดชนิดนี้ เท่าที่จุลีเบิ่งข้อมูลเนาะค่ะ เท่าที่หาข้อมูลเบิ่งนะคะ โอ้ พ้อแล้วค่ะ พ้อแล้วค่ะพี่น้อง เอ้า คือซ่างมีอีกแท้ล่ะค่ะ โอ้ย พอได้บ่น้อนี่ดอกนี่ เอาละเบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดมันปูจูลี่อะ ได้สองดอก พุ้น อย่างสวยเลยค่ะ ดอกนี่ งามงามงาม เอามีดเฮาออกมา แหกมาหมานดูพี่น้อง นี่ มีดเฮาตั้งแต่สั่งมา ตั้งแต่ซื้อมาบ่ทันได้ใช้ค่ะ เอามาแหกมาหมานมึงดู เอาคาไว้ นั่นพี่น้อง ว้าว อุ้ย ดอกใหญ่ขนาด มีอีกบ่น้อบัดนี้พี่น้อง เอาได้สองดอกแล้ว นี่เห็ดนางรม <laughs> คันได้เห็ดมันปูเห็ดนางรมสิบ่เอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันสิบ่มีตาใส่ มันสิบ่มีตาใส่ บ่แม่นหยังดอกค่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ นี่ นั่น สองดอก สองดอกแล้ว สองดอกแล้ว เบิ่งอีก เบิ่งอีก มีอีกอยู่บ่เนาะบัดนี้ เอ้า สร้างมีอีกแท้ละเฮ้ยพี่น้อง สร้างขึ้นอีกแท้ละบัดนี้ เดี๋ยวจูลี่เบิ่งดีๆ ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิยาวโพด แม่นบ่เนาะนี่เนาะ โอ้ บ่แม่นค่ะ ใบไม้ นึกว่าแม่นๆ ค่ะ เป็นสีเหลืองๆ นึกว่าแม่นๆ ผัดบ่แม่นเนาะค่ะ อุ้ย อุ้ย เอา สายไม้ของ เอา เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึงค่ะ พ้ออีก พ้ออีก ดอกนี้สิใส่ได้บ่เนาะบัดนี้ นั่น <laughs> ปาดโถ เอา มาสร้างเป็นบัดนี้พี่น้อง นี่ เอา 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 สร้างเป็นละบัดนี้ นี่ เอาได้หลายดอกเติบค่ะพี่น้องนี่ เลาะไปเลาะมาสิพอแล้ว เลาะไปเลาะมาก็สิได้กินอีกแล้วคือเก่าตัวนี้ เบิ่งดีๆ ก่อนค่ะ <laughs> เหลียวมาแต่ไกลๆ เห็นใบอันนี้นึกว่าแม่นๆ บ่แม่นค่ะพี่น้อง พุ้นเด้ พุ้นน่ะ แม่นบ่น่ะ ลงไปพุ้นพี่น้อง โอ้ แม่นอีหลีค่ะ โอ้ย หัวสักซะเนาะบัดนี้ หัวสักซะเนาะบัดนี้ นั่นเด้ หนึ่ง สอง <laughs> อยู่ใกล้ๆ กับใบไม้ เห็นใบไม้เด้สิพี่น้อง ตอนแรกเห็นใบไม้เด้ค่ะ เห็นใบไม้ก็เลยย่างมา ลงมาเบิ่ง มาพ้ออีหลีค่ะ นั่นก็อีกดอกหนึ่ง เป็นจั่งใดนี่ พอได้บ่นี่ นี่ก็พอได้อยู่ค่ะ เอามีดเฮาตัดขาเบิ่งดูพี่น้อง นี่ โอ้ พอได้กินอยู่ค่ะ นั่น นี่อีกดอกหนึ่งเด้อค่ะเด้อ โอ้ย ตาขว่ำซะเนาะ นี่แม่นบ่เนาะนี่เนาะ แม่นอยู่ค่ะ นั่น แม่นอยู่พี่น้อง แม่นอยู่ โอ้ย เห็นบ่ค่ะ เลยไปพุ้นแม่นบ่เนาะบัดนี้ โอ้ย ตกเขาซะบ่เนาะบัดนี้ มื่นลงเขาซะเนาะบัดนี้พี่น้อง พู้นเด้อค่ะ พู้นน่ะ จักสิแม่นบ่แม่นเด้อค่ะ นี่ก็เป็นเขาเด้นี่พี่น้อง เลาะ เลาะ มื่นขัดลาดลงเขาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> กิ้งคุลูคุลู กิ้งอุ่มลุมอุ่มลุมลงเขาเด้อ ลาบเป็นหน้ากอง โอ้ บ่แม่นดอกค่ะ นี่บ่แม่น บ่แม่นค่ะ เบิ่ง เหลียวมาแต่ไกลๆ เหลียวมาแต่ไกลๆ นึกว่าแม่นแม่น บ่แม่นค่ะพี่น้อง นี่ นี่เด้อค่ะ บ่แม่นค่ะ เอาแล้วไปซะนะไป เอาขึ้น ขึ้น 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 มันสิมื่นตกเขา ไปซะนะ ไป ไป พอใช้ได้อยู่ค่ะ ดอกนี่ก็ได้ ขายังดีอยู่ค่ะ นี่ เอาไปกินเลยนี่ พอได้อยู่ค่ะพี่น้องนี่ อันเห็ดนางรมหว่างหนึ่งหั่น จุลี่ย่างกายขอนเก่าเขา จุลี่เอาไปไว้หม่องเก่าเลยเด้อค่ะ จุลี่เก็บเห็ดอันมันปูแทนค่ะ เห็ดนางรมเลยบ่เอา บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ มีอีกบ่เนาะบัดนี้ ได้เห็ดมันปูพอได้กินซั้นเด้ค่ะพี่น้อง มีอีกไหม พี่น้อง อันจุลี่บ่แน่ใจว่าเห็ดมันปูซุมที่จุลี่เก็บอยู่นี่มันขึ้นก่อนหน้านี้แล้ว หรือว่ามันหัวก็ขึ้นใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดก็มีความคิดเห็นจั่งใดก็ลองเม้นเข้ามาเล่นนำกันเด้อค่ะเด้อ ว่ามันหัวก็ขึ้นหรือว่ามันขึ้นอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว จุลี่มาหาแล้วมันบ่พ้อหรือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เม้นเข้ามาเล่นนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้น orange peel เด้อค่ะ นี่ เห็ดชนิดนี้ orange peel ซั่นนี่ค่ะ นี่ อ๋อ มื้อนี้พ้อเห็ดหลายอย่างเทิงค่ะ พุ้นเลยไปทางนั้นอีกก็แม่น เห็นบ่บุเนาะค่ะเนาะ ซุมขาวๆ พุ้น พูดถึง orange peel นี่ รอนี่หลาย หลายอยู่ค่ะ นี่ นี่ จุลี่ยังบ่เคยลองซิมเด้อค่ะเด้อ นี่ นี่ เต็มอยู่ค่ะ หลายอยู่ค่ะ จักพี่น้องสิเห็นชัดบ่บุเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าเลาะทั่วแล้วล่ะค่ะ นำหมู่นี่ กะสิได้เท่านี้แหละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เท่านี้ก็อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวจุลี่กะสิเลาะออกป่ากันเด้อค่ะบัดนี้เนาะ เด้อพี่น้องเด้อ อันเลาะบ่เห็นมีอีกดอกค่ะ ซั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง จุลี่เลาะทั่วแล้วบ่มีอีกแล้ว ซั่นคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย